สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่ที่วังน้อยครับ อยู่กับร้านเสียต่อ นะครับ ร้านเปิดใหม่เช่นเคย นี่ครับ ที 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 อะไรย่น นะครับ มารับเครื่องให้ลูกค้าครับ นี่ครับ เอาเครื่อง เจ โอ แปด อี มาแลก มา turn เจ โอ เจ็ด โอ้โห เหมือนไม่ได้ใช้เลยเนาะ ดูอย่างท่อยางนี่ นี่มันต้องอย่างนี้ครับ ขอบคุณเสียต่อครับจัดให้สวยๆเลย ดูกงดูกิฟต์สิ มันได้ใช้ไหมเนี่ยเสียต่อ ดูดิ
รถดับเพลิงมันใช้งานน้อยครับ
เออ
ช่วงนี้พันกว่าโลเอง
นะ
<laughs> พันกว่าโลจริงก็ดูนั่นหน่อยพี่ ตัวที่ยังไม่ได้ไปไปอีกสองตัวสภาพเดียวกัน
อ๋อไอ้ที่มันเป็นมันมีหางไอ้นี่นะ ออกไปนะ
ใช่แล้ว
โอ้เนี่ย ท่อนี้ยังไม่มีขี้เกลือเลย ใหม่ๆเลย ดูข้างในหน่อยสิ สวยไหม
ผมลืมบอกให้เติมน้ำมันใหม่ไม่เป็นไรครับ
ขาวโบ๊ะเลย ใครอยากได้เครื่องสวยๆก็นี่ครับ ร้านเสียต่อ ซอยแรก เขาเรียกซอยแรกเนาะ ซอย ซอยหนึ่ง
ไปหนึ่งไปแรก
ถ้าเกิด
เลี้ยวเข้าปุ๊บเจอเลย
อ่า ถ้าเกิดใครมาวังน้อย ปกติคุณจะเคยเข้าทางนู้นใช่ไหม เป็นป้ายน่ะ นี่ซอยหนึ่งเนี่ย ก่อนจะถึงตรงป้อมอ่ะ มันจะมีซอยหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงข้ามป้ายใหญ่ๆเนี่ย ขนมเปี๊ยะเนี่ย จะมีหัวเก๋ง รถบางอยู่ร้านแรกเลยนะครับ อยู่ตรงหน้าถนนนี่แหละ นะ มาได้ แต่เครื่องนี่สวยมาก ยอมรับเลย เสียต่อจัดให้ไม่มีผิดหวังครับ ดูน็อต นี่ โอ้ เหมือนเครื่องใหม่เลย ดู ปั๊ม ใหม่กิ๊ก ดูเสื้อ ขาว สะอาดไม่มีดิน แดงแจ๋เลย น็อตเน็ต โอ้ ใช้ยาวๆ ใช้ยาวๆไปเลย กระบงทโบ สายรัด ไม่เคยแกะแน่นอน โอ้ ดูชุดนี้ยังใหม่ๆอยู่เลย โอ้ แทบไม่ได้ทำงานเลยอ่ะ แผ่นคลัตช์ ถือว่าโชคดีนะเนี่ย ได้เครื่องอย่างนี้ไปก็ถือว่าใช้ได้อีกหลายปี เพราะมันสดจริงๆครับ เจ โอ เจ็ด อี เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกัน
มีนะ แล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ให้เขาทำการเซตระบบก่อนครับ ทีมงานเซตระบบก่อน อุ้ยสายพงสายพานนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ใหม่มาก ไปดูเครื่องเก่าที่เราเอามา เราพาวนรอบโลกเลย ไประยองไปอะไรมา บกบันจริงๆเครื่องนี้ไปเที่ยวมาทุกที่เลย นี่ครับ เดี๋ยวให้เขามาแกะออก แล้วก็เอา เอาลง เวลาเราเอาเครื่องมาเทิร์นเขาก็ไปแกะขายพวกข้อเหวี่ยง ฝาสูบ อ่าลูก ลูกสูบบอกอย่างเงี้ยครับเขาไปแกะขาย นะครับมันก็มีมูลค่า นะ เพราะว่า อย่างคนอยากได้ข้อเหวี่ยงก็มาซื้อแค่ข้อเหวี่ยง
ดูอุ้มอ่ะ
ตอนนี้กำลังใส่ระบบน้ำเข้าไป
นี่มาหาเหรอ นี่ มาคนเดียวนะ
แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องครับ
ที่อุ้มลูกอุ้มลูกสูบมานะ
เราต้องอุดก่อนเพื่อที่จะให้น้ำมันเข้าไปหล่อเลี้ยงได้ทุกลูกสูบ ให้มันไปถึงสูบข้างหลังด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่อุดน้ำมันก็จะไม่เต็มอยู่ในระบบมันก็จะแค่เข้าท่อนั้นไหลออกท่อนี้ แต่ถ้าเราอุดมันก็จะวนขึ้นไปจนถึงข้างบนนู่นน่ะ วนขึ้นไปบนเสื้อสูบนะครับ
นะให้ลูกค้าไล่ไปเมื่อกี้เนี่ย พี่หาซื้อทองง่ายกว่า เอาไม่มี โอเค ขอไปขอสี่สี่ดู
อ่ะมามาลองกันฟังเสียง
มันเครื่องพี่ เอาไปเทสใกล้ๆก่อน
เห็นไหมน้ำเต็มขึ้นมาแล้ว ถ้าน้ำเต็มขึ้นมาข้างบนแสดงว่ามันเต็มในระบบแล้ว โอ้โห นิ่มกิ๊บอีกแล้ว ไม่มีผิดหวัง ไอตัวไอตัวแผ่นคัดอะนะ โอ้ไม้ไม้ไม้มันดัง ไม้มันตีพื้น
โอ้ยน้ำยาเขียวเลย
น้ำยายังเขียวอยู่ใช่ไหม
โอ้ไม่มีไอไม่มีอะไรเลย
โอ้สุดยอดสุดยอด อย่างนี้แหละเครื่องยนต์มันต้องแบบนี้ครับ แต่ของดีโอเคผ่าน เสียงไม้ครับเสียงไม้ไม้มันตีพื้น
อ่าเงียบแล้ว
ไม้มันไม้มันแห้งเกินถูกัน โอ้น้ำยาที่ออกจากในเครื่องยังมี
น้ำยา
ยังมีไอ้นี่อยู่เลยน้ำยาหล่อเย็นอยู่เลย โอ้ใหม่จริงคันนี้ เครื่องตัวนี้ใหม่จริง โอ้เงียบกริบเลย ถือว่าสุดยอด หาได้ยากครับเครื่องตัวนี้ อ่ะสุดจัดเลย ดับเลยไหม ดับเลย
โอ้ดีดองดองดองเลย
สุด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 สวยสวย สวยกว่าไอตัว ไอของผมอีกอะ สวยมาก
ตัวแรก
เอ๊ะมันถอดมาขายได้ยังไงเนาะใหม่ๆอยู่เนาะ ใหม่จริงดูเลยน็อตนึด อ่ะไปเอาเครื่องตัวนั้นลงมาเทสไหม
เดี๋ยว
<laughs> ติดอยู่ดิมันติดอยู่ดิ
เดี๋ยวเวลาไม่เสีย
โอเค นี่ก็อีกเครื่องตัวหนึ่งที่ทุกคนกำลังตามหาเหมือนกัน นี่ครับ หก ดี สิบหก ของไอ้หลงครับ หก ดี สิบหก โอ้สภาพนี้ยังมีหลงเหลือเนาะ หม้อน้ำอินเตอร์พร้อมเลยหม้อน้ำอินเตอร์พร้อมเลย หก ดี สิบหก ครับ สองร้อยยี่สิบแรงม้าครับตัวนี้ ไอ ดี คู่ พิมพ์นิยมครับ เทอร์โบ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย เสียต่อไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ เครื่องรุ่นนี้มันอยู่มาตั้งหลายปีแล้วนะ โอ้ปั๊มใหญ่ด้วยครับ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวให้เขาไปหา ไม่ใช่เอาไปยกตัวนั้นลงมาครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ